สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์ของน้องต้าวหยอง และอัปเดตคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์กันค่ะ โพสต์จาก Facebook ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ 20 มิถุนายน 2566 วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์ก็แสดงอยู่ ตรงข้ามปั๊มปตท. หลังวัดสะพานสี่ ตำบลมาบยางพรนะคะ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง FC แฟนคลับชาวจังหวัดระยอง อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ต่อด้วยโพสต์ที่ 2 นะคะ จาก Facebook ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ FC แฟนคลับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถไปกดติดตามได้ทั้ง 2 เพจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจหรือว่าต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ โพสต์จาก Facebook ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะ 23 มิถุนายน 2566 เชิญชวนแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านมาร่วมชมคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลระเบียบวาทะศิลป์ โดยโปรเจกต์นี้เรามีเสื้อบวกพัดจำหน่ายในราคาเพียง 250 บาท จำนวนจำกัด ขายเฉพาะหน้างานเท่านั้นครับ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกเต้ากันเยอะๆนะครับ ดอกจันขายหน้างานเท่านั้นไม่จำกัดจำนวนการซื้อ FC แฟนคลับนะคะ ใครที่มีโอกาสนะคะที่สามารถไปได้นะคะ วันที่ 23 มิถุนายน 2566 ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะคะ วันปิดฤดูกาลค่ะ